บาลหญิงนะครับ คอยจะเป็นแชมป์นะครับที่จะไปแข่งขันกีฬาระดับอำเภอต่อไปนะครับ รายการลำดับเส้นชัยแล้วครับขอสัญญาณ กรรมการพร้อมแล้วนักกีฬา เข้าที่
ออกที่เส้น เมียน
ระวัง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รายการต่อไปวิ่งทางตรง ห้าสิบ เมตรหญิงนะครับ ห้าสิบ เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ นาไร่ใหญ่นาเลิง หนองคูแสงไผ่โนนรังใหญ่และหนองหาน นำนักเรียนเข้าจุดรายงานตัวด้วยครับ วิ่งทางตรง ห้าสิบ เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ
นี่ยังกว่า
นาไร่ใหญ่ นาเลิง หนองคูแสงไผ่โนนรังใหญ่และก็หนองหาง นำนักเรียนเข้าจุดรายงานตัวด้วยครับ เอาดูนักเรียนของเราอย่าวิ่งสวนไปสวนมาแล้วครับ
ครับพี่น้องผม บรรยากาศทั่วไปครับผม
ขอสัญญาณทวนครับ พร้อมแล้วนะครับนักกีฬาเข้าที่
กองเชียร์เพื่อน <laughs> เนียน เนียน ลง YouTube ครับผมขออนุญาตลง YouTube ด้วยครับ <laughs> อาจารย์ ขออนุญาตลง YouTube ด้วยครับ ครับผม นี่อาจารย์เพื่อนครับผม คุณนักนักกีฬาของเรา
ระวัง
ครับผมเป็น กองอำนวยการ เอากีฬายังละบัดนี้ โอ้กีฬาเล็กน้อยแลน เอาแลนหัวคิดหัวขวบ
รายการต่อไปนะครับ วิ่งผลัดสี่คูณยี่สิบห้าเมตร แบบผสมนะครับชุดที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยโรงเรียนเหล่าบาก
นี่แหละครับพี่น้องผมบรรยากาศมวลมวล
หนองบัว นาเลิง
เอฟซี มาซื้อลูกชิ้น
หู
นี่ครับพี่น้องผมบรรยากาศทั่วไปครับผม สวัสดีครับอาจารย์ <laughs>
ขายดีดีขายดีขายดี
ครับผมขอบคุณครับ อันนี้ก็ของแท้ครับผมเกจิย่างแต่สีออกเหรียญเท่านั้น <laughs> สู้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  พ่อค้าขายผลไม้เฮาครับผม ขายดีขายดี คน เอฟ ซี เพิ่นมาซื้อแล้วครับผม เอาทับทับทับอย่าทับมือเจ้าของเด้อ
ไม่ได้เล่นเดี๋ยวนี้ลูกไปกินเอาให้มันอิ่ม
ครับผมคุณอาจารย์เพิ่น
อันนี้เอาหมากอันนี้บ่ หมากหมากหมาก หมากมันเผา
บรรยากาศโดยทั่วไป
ยี่ดู
นี่แหละครับพี่น้องผมบรรยากาศ
ต่อกันที่สนามกลาง
บรรยากาศกีฬาสีโรงเรียนหนองหางตำบลหนองหางอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
เรือนะครับ เกี่ยวข้องหมายเลขสองนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
วิ่งผลัดนะครับสี่คูณยี่สิบห้าเมตรนะครับผสมนะครับระดับอนุบาลนะครับ
ขอลูกชิ้นใหม่หนึ่งเลยบ่
ถ้าผลกับพ่อค้าไม่ขายครับผม รถลูกทีนพ่อใหญ่ไส้ก็จอดอยู่หันละ อันนี้ก็ยังบ่นี่ อันน้องเค้ก
เรียนเชิญนะครับกรรมการนะครับแต่ละจุดนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่วิ่งผลัดนะครับอยู่ที่สองสาม
เค้กเค้กมันเค้ก เอาขอลูกชิ้นใหม่หนึ่งเลยอ๋อ
เรียนเชิญกรรมการนะครับธงอยู่ตรงจุดสตาร์ทนะครับ
ครับพี่น้องผม นี่แหละ เอฟ ซี วันละบากเข้า
โอ้ยใส่
<laughs> ฮะ นี
ขอลูก่ชิ้นฟรีเนี่ย
ฮะ
ขอลูกชิ้นฟรีเนี่ย
บ่คิดค่าออกกล้องกับบุญละตัวนี้ <laughs> อืม
ไอ้เนย
อันนี้เสียของเข้าครับผม หวัดดี เอฟ ซี ในเปียงล่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ครับ
ไปเก็บ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ นี่ครับผม
มาละเฉย
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ
แซ่บ
สุดยอด
ปรุงเผ็ดเผ็ดดีเนย
อืม
พริกบพริกบ่เผ็ดเอาเงินขึ้น เออเออแมน
บ่เผ็ดแปลว่าบ่พี่ของปลอม
บาวบาวบาวรับประกันพริกแท้
รับประกันพริกแท้ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องผมมือนี่
เพราะเป็นพลาสติก อ้าว
<laughs> ขายลูกขายลูกชิ้นอ้อมโรงเรียนอยู่น้ำมูนี่ล่ะ อันนี้เสี้ยนขิงเข้า
ขอฟรี
อันนี้เสี้ยนแดน
อันนี้คนหลอกครับ
อันนี้คนรูป อันนี้อันนี้คนรูปรอกมูในตำบลหนองห้างครับผม
บ่ว่ากู แบบ รับศาสตร์ได้บ่ รับศาสตร์
ไปเรื่อยๆพี่น้องมือนี่ ให้กำลังใจเนี่ยเด้อ
ครับครับครับ
เออพอให้กำลังใจกับเรื่องของสู ครับพี่น้องผม เอฟ ซี มาเหมาลูกซีน
จังเร็ว
<laughs> เอฟ ซี จากดอนประทายครับพี่น้องผม อ๋อมแอมกับต้นกล้า
ต้นกาน้องนะคะ
รายงานตัวเลย หลายไปหลายนะอันนั้นเจ๊อ้อยของเฮาครับผมนั่น นี่เจ๊อ้อยคนสวยหวัดดีจ้านี่เปียงล่ะ
สวัสดีค่ะ
เออคือ ครับผมเดี๋ยวขายลูกชิ้นก่อนพี่น้อง
ลงลงหาจะรอ
อยู่นี่บ่ จัดไป
ตอนนี้สนามรายการโรงเรียนบ้านยางนะครับวิ่งผลัดนะครับในรอบที่สองชนะเลิศนะครับ สี่คูณยี่สิบห้าเมตรผสมนะครับ นักกีฬาก็รายการนะครับจุดรายการนะครับจุดสุดยอดมากเลยครับ นักกีฬาเรานะครับ ตอนนี้จบสิบแปดรายการนะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบ รายการแล้วนะครับ รายการต่อไปนะครับชิงชนะเลิศวิ่งผลัดสี่คูณยี่สิบห้าเมตรชาย นะครับชิงชนะเลิศวิ่งผลัดสี่คูณยี่สิบห้าเมตรชายขอให้โรงเรียนนะครับที่มี รายการแข่งขันชิงชนะเลิศวิ่งผลัดสี่คูณยี่สิบห้าเมตรนำนักกีฬาของแต่ละโรงเรียนที่ส่งเข้าแข่งขันมาที่จุดรายงานตัวด้วยครับ อาจารย์พลนะครับ พร้อม
มาได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตอนนี้มาใหญ่นะครับ รองชนะเลิศนะครับไผ่ใหญ่นะครับ ครับโอ้ยไผ่ใหญ่นะครับ ผอ.บ่ต้องบอกชื่อนะครับแสงใหม่ครับท่านผอ.วาสนาตอนนี้บอกชื่อได้นะครับวาสนาเป็นมงคลยินดีด้วยนะครับ นะครับเป็นภาพเกียรติยศในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองอภินันทิชัยแกระหันประธานในพิธีของเรานะครับในส่วนนี้นะครับ กราบขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับมอบรางวัลเกียรติยศให้กับพวกเราต่อไปนะครับรายการที่สองนะครับชนะเลิศสามสิบเมตรหญิงอนุบาลนะครับ ชนะเลิศ โรงเรียนบ้านหนองคู โรงเรียนหน่อยๆนะครับ ท่านรักษาการสุยไหลสุขนะครับบนศีรษะร้องหรือว่าท่านสุยนะครับ อ้าวหนองคู ปาดนะครับ ท่านผอ.สุยไหลสุขนะครับรักษาการผู้ดูแลนะครับนักเรียนมีสามคนหนึ่งชนะ <laughs> โอ้ยท่านผอ.สุยเฮ็ดจังไดเนาะ นะครับ ครับรองชนะเลิศโรงเรียนบ้านหนองหาง ท่านกิติยารองชนะเลิศอันดับที่สองโรงเรียนบ้านแสงไผ่อีกแล้วครับท่าน ปฏิโท ว่าครับเรียนเชิญท่านนะครับ ท่านอกคสของเรานะครับท่านประยูนอินตนัยนะครับบุญครับ ลูกๆหลานๆนะครับอาจจะไม่คุ้นหน้าเพราะว่าเกิดที่หลังนะครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ของเรานะครับเป็นอกคสนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติกับพวกเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับมามอบรางวัลถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศ ที่ยิ่งใหญ่ของเครือข่ายของเราจริงๆปีนี้นะครับมอบรางวัลชนะเลิศนะครับให้กับหนองคูรองชนะเลิศให้กับลูกๆจากหนองห่างและรองชนะเลิศอันดับที่สองให้กับลูกๆจากแสงไผ่นะครับ ครับ ครับ ท่านจะได้ร่วมบันทึกภาพ อันยิ่งใหญ่นะครับกับอันบันทึกภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งครับครับ ครับ ครับปรบมือให้กับภาพแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับสำหรับพวกเรานะครับชาวเกษมศรีมากราบขอบคุณท่านประยูนนะครับบุญธนัยนะครับที่ให้เกียรติครั้งนี้ครับรางวัลต่อไปครับมอบรางวัลชนะเลิศห้าสิบเมตรชายอนุบาลนะครับ ชนะเลิศครับโรงเรียนบ้านนาได้ใหญ่ครับ ปฏิโท ครับรองชนะเลิศครับโรงเรียนบ้านหนองหางครับ และรองชนะเลิศอันดับที่สองโรงเรียนบ้านไผ่ใหญ่ครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนะครับท่านรองสุบรรณลาสาครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งนะครับ ให้เกียรติมอบ ครับตอนนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านรองเขตของเรานะครับท่านสุบรรณลาสานะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็น เกียรติของพวกเรานะครับที่มอบรางวัลชนะเลิศนะครับให้กับโรงเรียนบ้านนาระใหญ่ครับ อ่าแล้วก็รองชนะเลิศนะครับอันดับที่หนึ่งให้กับหนองหาง และก็ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองกับกับไผ่ใหญ่นะครับ ครับผม ครับชนะเลิศนะครับตอนนี้นาระใหญ่ครับ ครับท่านก็จะมอบภาพนะครับเกียรติยศให้กับพวกเรานะครับในครั้งนี้จับมือชูกันเลยครับครับโอเคครับนี่ภาพแห่งประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับภาพแห่งความยิ่งใหญ่ของเกษมศรีมาของเรานะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากเจ้านายนะครับทั้งสามท่านในส่วนนี้นะครับ
ครับผมฝาก
ครับครับในโอกาสนี้ก็
นี่แหละครับ
ขอกราบขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านรอง
อาจารย์
อภินันทิชัยแกระหันนะครับ
อาจารย์ชวนิต
ท่านรองสุบรรณลาสาและก็ท่านนะครับ อกคสของพวกเรา นะครับในส่วนนี้นะครับท่านประยูรท่านท่านถาวรบุญกระจายกราบขอบคุณท่านประธานและก็แขกผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ
ครับในนามเครือข่ายที่ สิบเจ็ด ม่วง สามสิบสอง นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่าน รองอภินันทิชัยเกลหันนะครับประธานในพิธีวันนี้ที่ให้เกียรติสละเวลาว่าง มาเป็นประธานพิธีในการแข่งขันกีฬา เครือข่ายของเรานะครับขอบคุณท่านรองสุบรรณลาสาด้วยนะครับรองอุบลเขตหนึ่งของเราและก็ท่านอคกสนะครับ ป๋า ประยูนนะครับบุญดนัยนะครับ